เวียร์และวิกกี้เฉลยแล้ว สมาชิกคนแรกครอบครัวคณารศ เป็นลูกชายหรือลูกสาว ก่อนหน้านี้เวียร์ ศุกลวัฒน์ได้ออกมาโพสต์ข้อความ เจอใครก็ถามว่าได้ลูกสาวหรือลูกชายบ้าง ก็ไม่ได้บอก บ้างก็บอกไปแล้ว ครั้งนี้ขออนุญาตมาเฉลยให้ทุกคนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าสรุปโดนผมสับขาหลอกกันบ้างหรือเปล่า ไม่ว่าหญิงหรือชาย ป๊ากับมีรักหมดครับ ขอให้เขาแข็งแรงเป็นเด็กดีก็พอแล้ว สิบแปดนาฬิกา มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ปอลอขอบคุณทุกๆคำยินดีที่มีให้เราทั้งสามคนนะครับ ขอบคุณมากๆครับ แอท วิกกี้ เอ็กซ์โพเลอร์ ต่อมาวิกกี้ได้โพสต์ภาพอัลตราซาวด์พร้อมข้อความว่า ช่วงนี้คุณแม่และคุณพ่อบำรุงให้หนูน้อยในท้อง หลังจากผ่านไปสองอาทิตย์ มือของหนูตุยหนุยมากเลยลูก อยากงับนิ้วแล้ว เย็นนี้พบกันนะคะ ที่ เวียร์ แอคชั่น ช่อง YouTube พวกเราครอบครัวคณารศ ขอขอบคุณทุกๆความรักและกำลังใจที่มีให้เราเสมอมา แอท เวียร์ หนึ่งเก้า แอท เวียร์ แอคชั่น ออฟฟิเชียล แอท แพตตี้ อันเดอร์สกอร์ แนท ล่าสุดในช่อง YouTube เวียร์ แอคชั่น เวียร์และวิกกี้ทั้งคู่ได้ออกมาเฉลยแล้วว่าได้ลูกชายหรือลูกสาว โดยหนุ่มเวียร์อยากได้ลูกสาว เพราะที่ผ่านมามีแต่ผู้ชาย ส่วนวิกกี้ก็อยากได้ลูกชาย เพราะที่บ้านมีแต่ผู้หญิง และในที่สุดทั้งสองคนก็ได้เฉลยแล้วว่าได้ลูกสาวค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากมุมข่าวค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานดารากอสซิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ